ครับก็สวัสดีครับ <coughs> ได้เวลาในการที่จะตัดใบข้าวนะครับ เพราะว่าถ้ามันถี่ ถ้าไม่ตัดออกเดี๋ยวมันจะ ต้นข้าวมันจะเบียดกันนะครับด้วยใบเก่าๆ นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะทำการตัดใบข้าวให้มันเสมอกันหรือว่า ให้มันเท่ากันมันจะได้ ค่อยๆแย่งชิงหรือว่าข้าวจะได้ มีความห่างในการแตกกอนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ จะได้ตัดตั้งหญ้าด้วยนะครับ ถ้าเราใช้วิธีการเดินถอนหญ้าเนี่ยมัน อาจจะดูไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าข้าวมันถี่นะครับมันเป็นข้าวหวานนะครับเราจึงต้องทำการตัด ใบข้าวหรือตัดยอดข้าวลง ให้เหนือน้ำนิดนึงนะครับ หรือว่า เสมอน้ำก็ได้นะครับในการที่จะตัดเพราะว่าอย่าตัดให้จำโคนแค่นั้นเองนะครับไม่ว่าจะมีน้ำหรือไม่มีน้ำก็ตามนะครับ เราจะตัดไม่ให้มันจำโคนเราจะตัดให้มันเหนือพื้นดินขึ้นมาสัก สิบเซนหรือหรือ หรือหรือมากกว่านั้น ได้นะครับในการตัด ต้นข้าวนะครับ นะ ไปครับถึงเวลาที่ต้องลงมือต้องลงมือนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับเพราะว่ามันจะมีแต่เสียงเครื่องตัดนะครับ ก็ เอาเป็นว่า ฟังเสียงเครื่องตัดหญ้าไปแล้วกันเนาะ อ่ะ เวลาเตรียมพร้อม อ่านี่ครับการตัดเนาะ คงจะได้เห็นกันแล้วเดี๋ยวจบค่อยว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวเอ่อมันถ่ายแบบนานๆไม่ก็ได้ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตัดเสร็จแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะครับไปครับ มาแล้วครับผู้ช่วยผมนะครับ คุณเหลนคุณเหลนอยากเล่นนะครับอยากเล่น อ่ะแล้วก็จะปล่อยให้เขาเล่นไปนะครับว่า อ่าเขาจะสู้ได้นานขนาดไหนนะครับ อยากทดลองอยากทำนะครับ เราก็เลยเออถือโอกาสให้ทำกันไป <laughs> เอาสู้กันไปนะครับ นี่นะครับ ดีแล้วครับที่เขายังอยากจะเล่นดีกว่าให้เขาเล่นเกมอยู่บ้าน <laughs> ติดเกมมากๆแล้วนะไม่ใช่ธรรมดานะครับ แค่แบตหมดก็ร้องไห้ <laughs> แต่ดีหน่อยช่วงนี้อยากทดลองนะครับอยากทดลองอยากใช้อยากออกกำลังตัวเองนะครับเขาก็เลยลงมาครับ แต่ถ้าให้เล่นเกมอยู่บ้านเนี่ยบางครั้งบางที ก็ <laughs> แบตหมดก็นั่งร้องไห้ <laughs> นะสู้ต่อไปครับนี่แหละครับการที่เราตัดข้าวนะครับ ตัดเพื่อให้มันเกิด ขึ้นใหม่แล้วก็ตัดหญ้าที่ขึ้นด้วยกันนะครับ อพอมันมีหญ้าเยอะมันก็ไม่ค่อยจะ แตกกอเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอทำให้มัน แตกยอดขึ้นใหม่เพราะว่าข้าวมันจะเกิดเร็วกว่าหญ้านะครับ แต่ถ้าเป็นหญ้าใบข้าวมันก็จะเท่ากันนะครับ อ่ามันก็มีอยู่แต่ว่ามันไม่มีไม่ค่อยเยอะนะครับหญ้าใบข้าวนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ พอมีคนมาเปลี่ยนก็ค่อยดูกันไป <laughs> นะ ยาวๆนะครับ การที่จะได้ดู เด็กอยากเล่นนะครับเด็กอยากเล่น ผ่านไปครับ กดคันเร่งยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังสามารถทำได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ การตัดนะครับ <sighs> ผมตัดไป หนึ่งงานด้านข้างนะครับแล้วก็งานยาวข้างบนแล้วก็งานนู้นงานเล็กแล้วก็งานนี้ตัดมาแล้วครับเหลือเฉพาะงานใหญ่งานนี้งานเดียวนะครับวันนี้นะครับ เป็นข้าวเหนียวทั้งหมดนะครับ ข้าวเจ้า ถ้าวันนี้ ก็คงจะได้แต่ข้าวเหนียวแล้วข้าวเจ้าพรุ่งนี้แล้วกันนะครับในการที่จะทำเนาะ มัน มีความเหนื่อยอยู่บ้าง <laughs> เราก็ต้องสู้กันไปครับ อยากเล่นครับอยากเล่น แกว่งสั้นเกินไปก็จะช้าหน่อยแล้วกัน นะ หรือว่าได้ทดลอง ในการอยากทำก็แล้วกันเนาะ โอ้โห มือกำก็จะหลุดแล้วเอาดึงเอาดึงขึ้นเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุด ต้องไปบอกเขาแล้วครับเอาตั้งไว้นี่แหละครับ อ่านะครับเห็นไหมเอ่ย อันนี้เขาเรียกหญ้าอะไรครับเนี่ย อ่าบ้านบ้าน บ้านอื่นเรียกไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย บ้านผมเรียกหญ้าอังกฤษนะครับ อ่า บ้านผมจะเรียกหญ้าอังกฤษนะครับเนี่ย ตัวแข่งกับต้นข้าวเลยนะครับ คือหญ้าอังกฤษนะครับ แต่ได้ยิน บางบ้านเขาเรียกหญ้าฝรั่ง แล้วก็ชื่ออะไรอีกไม่รู้ประมาณสามสี่ชื่อจำไม่ได้นะครับ อ่าเขาจะ อ่าชอบ ขึ้นแข่งกับต้นข้าวนะครับ เห็นไหม อ่า อ่า จะอย่างเงี้ย อ่าถ้าอยู่ในงานนาเขาจะขึ้นแข่งแบบนี้นะครับ อืม อย่าบ้านบ้านผมเรียกว่าหญ้าอังกฤษนะครับ แต่ว่าที่อื่นเรียกยังไง ลองลองอ่า อ่าพูดมาให้กันฟังได้นะครับ ว่าเรียกว่าอะไร <laughs> บ้านผมเรียกหญ้าอังกฤษนะครับไปครับไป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 หาหน่อไม้กันดีกว่าเนาะไป หน่อแรกของเราครับ โอ้โหใหญ่ด้วยนะครับ สวยเลยครับ หน่อไม้ของเรานะครับสวยๆเลยครับ นะเดี๋ยวเราไปดูอีกหน่อ ฝั่งโน้น เอ่อ มันจะเอากล้องตั้งได้ไหมเนี่ย นะลองเดินไปดูครับ ว่ามันจะได้ไหมเนาะ อึ๊บ อึ๊บ นะ เราจะตั้งได้ไหมครับ กับการที่เรา ตั้งกล้องกันเนาะ อ่า มีหลายหน่อเลยนะครับ สำหรับหน่อไม้ของเรานะครับ อ่ะนะครับ อ่ะสับก่อนแล้วกันนะครับ อู้ยาวด้วย อ่า หนึ่งหน่อนะครับ สองหน่อยาวๆใหญ่ๆนะครับ อ่านะครับ โอ้มีหน่อนางดินด้วย ต้องขุดครับ อ่าครับ สวยๆเลยครับ หน่อนี้จะได้ไหมเนี่ย จะอยู่แบบไหนเอ่ย โอ้โหหน่อใหญ่เลยครับ อ่านะครับ อ่ามีหน่อเล็กๆด้วยนะครับ อ่านี่ครับ แล้วก็ มีตรงนี้อีกหน่อนึงครับ อ่า หน่อใหญ่ๆกันเลยครับ โอ้สามสี่หน่อนี่จะเยอะเหลือเกินครับตอนนี้ หน่อข้างในนี้ไม่ต้องเอามาครับ เราตั้งไม่ได้นะครับ อ้าวนี่ไงหน่อหน่อเล็กหน่อนึง อ่าครับ วันนี้ สำหรับการหาหน่อไม้ของเราครับ ก็ เยอะพออยู่พอกินกันเลยนะครับเนี่ย ขนาดนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวหอบหน่อไม้ไปไว้โน่นก่อนนะครับนะ ไปไปด้วยกันเลยดีกว่าแต่ปิดเครื่องไปนะครับ ไปดูกันครับว่า เราจะมีเห็ดไหมแต่ความจริงแล้ว <laughs> เดินมาดูแล้วแหละ <laughs> อยากจะหลอกแต่หลอกไม่ได้เนาะเออคนเรามามาครับนี่ครับ สองดอกสวยๆเลยนะครับ เห็ด อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดหน้าแร่นะครับเนี่ยเห็ดหน้าแร่นะครับเห็ดหน้าแร่ อ่าสองดอกสวยๆเลยมีอีกไหมไม่มีนะครับ ฮะดูตรงนู้นไปดูตรงนู้น ว่าจะเจอเห็ดอะไรนะครับ นี่ครับผลงานการมาตัด ข้าวนะครับ ตัดใบข้าวเขาเรียกว่าตัดใบข้าวนะครับนะอืม ดูทีสิ มีไหมเอ่ยครับ มีเห็นแวบๆไหม แต่มันมีอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ไม่ได้ลงมาหลายวันนะครับ เห็นกันหรือเปล่าเห็นกันหรือยังนะครับ นี่เห็ดผึ้งชาตินะครับ นี่นะครับ อ่ะ อุ้ย แก่ซะแล้ว อุ้ย ตายแล้ว โอ้ยนะครับแก่ซะแล้วเอาไม่เป็นไรเป็นเชื้อเห็ดอยู่นี่แล้วกันสามดอกสี่ดอกโอ้ยเสียดายจังเลย อืม เห็นตั้งแต่ตอนเดินมาดูแต่ว่า ไม่ได้ดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับนี่ครับ อ่าเอาช่างมันเถอะนะครับ ก็ การ ตัดหญ้าของเรานะครับก็เป็นไปตามที่เราอยากจะทำนะครับ คือการตัดเนี่ยจะทำให้ข้าว ขึ้นแล้วก็ หญ้านะครับส่วนหญ้าที่อยู่ในข้าวหวานมันก็จะขึ้นช้ากว่าข้าวนะครับมันจะเด้งขึ้นเร็วนี่เห็นไหมเพิ่งจะตัดนี่ไหม อ่า ดูใกล้ดูใกล้ ครับ เพิ่งจะตัดแต่ว่าเขาก็โผล่ให้เราเห็นแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย มีปลายข้าวที่ที่ตัดนะครับตัดมันจะเสมอนะครับ แล้วก็เขาจะขึ้นให้เราเร็ว นี่ครับ อ่าฮะต้นข้าวนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเขาจะขึ้นเขาจะโผล่ขึ้นแล้วนะครับ อ่า แป๊บเดียวนะครับสำหรับการโผล่ของเขานะครับ อ่าซึ่งเขาจะไม่นานนะครับ อ่าข้าวเขาจะขึ้นเร็วมากๆถ้ามีน้ำแต่ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยมันจะจะช้าหน่อยนะครับ โน่นข้าวเจ้านะครับไม่มีน้ำข้างบนครับ ส่วนข้าวเหนียวนี่ยังพอมีน้ำให้เราเอ่อ บริหารได้ดีอยู่ธรรมชาติของมันเนาะไปครับ มีแค่นี้แหละครับไปดูสรุปหน่อไม้กัน ก็มีแค่นี้แหละครับที่ กอนี้ที่นี่นะครับ อ่า ก็มี พอได้อยู่ได้กินกับหน่อไม้ <laughs> นานๆสับทีก็เป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะยาวครับ อ่า นานๆสับทีมันก็เลยยาวนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นไปตามนั่นแหละนี่เห็ดสองดอกนั้นนะครับเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเอาไปไว้ครับเผื่อพี่สาวแกไปเก็บในป่ายางนาของแกเนาะ เราก็มีแค่นี้ครับกับการที่ มาทำงานตัดข้าวแล้วก็ได้ หน่อไม้ไปกินด้วยสุดยอดนะครับไปแค่นี้นะครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับ เหมือนกันนะเนี่ยครับ ถือว่าสู้ๆนะครับเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะไม่ใช่งานเล็กๆดูครับ เห็นคันนาไหมอ้อมนะครับโน่นใหญ่ๆครับคันไม่ได้ไม่ได้งานเล็กๆนะ อ่า อ่า น่าจะงานกว่าๆอยู่นะครับ เขาก็สู้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สุดยอดนะครับเอา ดีแล้วที่มาสู้นะครับ ถึงจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับในการตัดนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ที่ว่าสู้ก็ยังอุดทอดสุดยอดแล้วในการทำ เนาะ อ่า อ่าจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วครับหน้าสุดท้ายมาแล้วหน้าสุดท้ายนะครับสุดยอด การต้องสู้ มันต้องสู้มันต้องสู้ครับแบบนี้ สุดยอด อันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แล้วกับการที่เราต้องสู้ อ่ะพรุ่งนี้ก็ไปจัดการข้าวเหนียวเห็นไหมครับ โอ้จะเห็นหรือเปล่าเนี่ยผมจะซูมให้ดูนะมันจะมีฟองน้ำขึ้นตรงปลายยอดข้าว นะ เพราะว่าข้าวมันจะดูดน้ำขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะเป็นฟองน้ำข้างบน ต้นข้าวนะครับเห็นขาวๆมองด้วยตาเปล่าจะเห็นนะเห็นไหมขาวๆลางๆนะครับเห็นหรือเปล่านะครับ นั่นแหละครับ คือยอดข้าวเต็มๆนะครับก็จะมีการดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็พุ่งยอดออกมาเร็วมากนะครับข้าวเนี่ยสุดยอดนะครับ โอ้ยพอไม่ได้ใช้ขาตั้งเนี่ยใช้มือนี่ก็สั่นซะเหลือเกิน อืม เดี๋ยวตาลายกันนะ นิ่งๆทีนิ่งๆที จับดี อ่านี่ครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเฮ็ดสั่นไปหรอ ไปครับมีแค่นี้แล้วครับวันนี้ครับบ๊ายบาย